โตเป็นสาวแล้ว ลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่น อวดลุคนุ่งทูพีซซีทรูบางจนใจสั่น ลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่น นักร้องคนดัง อวดภาพทริปทะเล นุ่งชุดทูพีซซีทรูบางเว่อร์ งานนี้ทำเอาทะเลเดือดแน่นอน ยิ่งโตยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆ สำหรับนักร้องสาวเสียงดี ลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่น น้องสาวของนักร้องดัง เจนนี่ รัชนก หรือเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งตอนนี้สาวเจนนี่ได้ให้ลิลลี่รับงานแยกวงอย่างเต็มตัว ก็ทำให้หลายคนยิ่งโฟกัสผลงานและตัวตนของทั้งสองคนมากขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดสาวลิลลี่ได้ไปเที่ยวทะเลและได้โพสต์ภาพชุดว่ายน้ำทูพีซสีฟ้าอ่อนแซ่บๆลงในโซเชียลส่วนตัวเรื่อยๆ เรียกว่าเป็นเซตภาพของทริปครั้งนี้ก็ว่าได้ ซึ่งท่อนบนของชุดนั้นแอบโชว์เล็กน้อย แต่ในส่วนของท่อนล่างนั้นเรียกได้ว่าทะเลนั้นถึงกับเดือด เพราะซีทรูบางมากและเซ็กซี่มาก โดยสาวลิลลี่พยายามพรีเซนต์ความสวยออกมาได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะอินเนอร์สีหน้าท่าทางหรือความเป๊ะของหุ่น ก็บอกเลยว่าเลิศไม่แพ้กัน งานนี้ทำเอาชาวเน็ตนั้นฮือฮากับความสวยของลิลลี่จนมากดไลค์และมอบคำชมและปาอีโมติคอนหัวใจให้อย่างมากมาย